อันนี้เป็นวุ้นมะพร้าวเอ่อพี่มายู
มายู
พี่มายูห้าร้อยถ้วย
พี่มายูแจกห้าร้อยถ้วย
แล้วก็พี่เชาเชาห้าสิบถ้วย
พี่เชาเชาห้าสิบถ้วย เราน้ำพริกมารอเลย นะ
รับช้อนด้วยนะครับรับช้อนด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ยา
รับช้อนทั้งหลังด้วยนะครับช้อนช้อน รับช้อนด้วยนะครับรับช้อนด้วยนะครับ
คนละสองเหรอ
จะได้หมดไว
คนคนที่จะแจกต่อมาเร็ว
ใครไปยืนแจกต่อ
พี่ยาต้องไปแจกน้ำพริกต่อ
ได้ครับ
ไปแรกไปจะไปแรกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยาแจ้งให้หมดลังเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเองครับ
ได้ได้ได้
อุ้ย
ไม่เป็นไรจะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รับช้อนด้วยนะครับ
ข้างบนยังได้ยังไม่ได้เลย ข้างบนยังขายไม่ได้
ช้อนเลยค่ะ ช้อนได้นะคะ
แต่ว่าตอนเย็นนะ
ของผมยังไม่ย่างเลย ไปย่างตอนเย็น
ไว้ห้าโมงเย็นไปแล้วอ่ะเออ เออ ใช่ใช่
เหยียบกันตายเหยียบกันตายแขนทางแขนหักขึ้นมา
คือให้เขา
รับช้อนด้วยนะครับช้อนอยู่ข้างหลังครับ
เย็นเย็นเลยจ้าเย็นเย็นเลยไปหยิบ
เอาไว้ ช่วงเย็นต้องสนุกหน้าเวทีกันเลย
รับไปเลยครับรับเลยครับ
แล้วพี่ยาไปแล้ว
มามาหนูไปแจกให้
มามา
รับช้อนข้างหลังได้เลยนะครับช้อนช้อน
จ้า จ้า ตัวละสองแต่สอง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 นะจ๊ะสองสอง วุ้นมะพร้าว
โอ้
กินปีนี้หอมเด็กปีหน้า
ได้ได้ได้
สองสองสองกระดำร่วงเหลือหนึ่ง
ยังเดี๋ยวก่อน
คุณคะ ห้าคนจ้า จ้า จ้า เหลืออีกหน่อยหนึ่งแล้วจ้า อ่าถึงแค่หมวกแดงนะจ๊ะใครหมวกดำไม่ต้องต่อจ้าเผลอๆอาจจะไม่ถึงจ้า
หมด
อ่าก็ทำใจไว้ก่อนนะจ๊ะอาจจะไม่ถึงจ้าเอาคนละถ้วยพอจะไม่ถึงค่ะคนละถ้วยคนละถ้วยจ้ะให้ไม่ได้กันทุกคนจ้ะคนละถ้วยจ้ะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
จ้าคนละถ้วยแล้วจ้าจ้าเดี๋ยวไม่ถึงหมวกแดงจ้ะ อ่าคนละถ้วยพอจ้า กินน้อยเป็นยากินเยอะเดี๋ยว แจกแทน
<laughs>
จ้า อ่ะคนละถ้วยจะเร็ว เร็ว
อร่อยแล้วค่อยมาซื้อ
คนละถ้วยจ้าคนละถ้วย อ่ะน้ำเปล่าด้วยพี่นายลูกเอ้ยลูกเอ้ยลูกเอ้ย ไก่ไม่ได้แจกนะจ๊ะหยิบแต่ช้อนจ้าหยิบไก่เดี๋ยวตีมือเลย เร็ว เร็ว แจ็คไมโคร เร็ว เร็ว เออแก้วไม่ต้องนะจ๊ะแก้วขายสองร้อยห้าสิบจ้าเผลอหยิบไปเสียตังค์นะ เร็วเออ เออสุดหล่อเนี่ยมาอีกแล้ว
น่ารักน่ารักตรงไหนคะ
ทุกตรงจ้ะอ่าเหลือสี่ถ้วยสุดท้ายจ้า อ่าเหลือสองจ้าถึงน้องถึงน้องม่วงนะจ๊ะ น้องม่วงมาเลยลูกคนละถ้วยจ้า จ้าหยิบช้อนข้างหลังนะคะหยิบแต่ช้อนนะคะอย่าหยิบไก่
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
มันอาทิตย์เลยเหรอหยุดก่อน
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องแย่งกันเอาต่อยาวไปนู่นเลยต่อยาวไปนู่น อ่า ต่อยาว
ฮัลโหล
ขวางทางกันจะได้เดินจะได้สะดวกด้วย
แถวเรียงหนึ่งนะครับให้เป็นระเบียบนะครับถ้าไม่เป็นระเบียบพี่ญาจะไม่ไม่แจกน้ำพริกนะวันนี้วันเกิดครับวันเกิดนะครับทุกทุกทุกที่ทำบ่อยมาก
อันนี้เป็นน้ำพริกตัวใหม่นะ ช่องคนชากังราวพี่ตุ๊กแจกสองร้อยกระปุกเป็นน้ำพริกเผาปลาช่อนนะอันนี้อร่อยมากแล้วก็ พี่ตุ๊กคนชากังราวเป็นคนประเดิมนะเนี้ยนี่นะคนนี้นะถ่ายดิ
ลุกขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วตุ๊กมาแจกเอง
ลุกขึ้นมาข้างบน
ตุ๊กขึ้นมาแจกเองเลย
เออ
เอาไปสองร้อยกระปุกพี่ตุ๊กแจกเอาคิวยาวไปนู่น คนไหนไม่ต่อแถวไม่ได้นะ คนไหนไม่ต่อแถวไม่ได้นะ สองร้อยคน
แถวยาวไปนู้นเลยนะครับโอ้
ต่อมานี้พี่อาจารย์นก อาจารย์นกสักคิ้วให้พี่ยากับทำขนตาให้พี่ยานะ สวยเพราะว่าอาจารย์นกนะอันเนี้ยขอบอกเลยใครอยาก สักคิ้วโง่เฮงสักแล้วรวยสักแล้วปังสักแล้วดัง สักแล้วเงินเข้าไม่หยุดต้องไปสักคิ้วร้าน
อ่าร้านอาจารย์นกสักคิ้วโหงวเฮ้งนะคะอ่ากดช่องทางก็คืออาจารย์นกสักคิ้วโหงวเฮ้งตามปีเกิด วันนี้นะคะ อาจารย์ต้าด้วยนะคะ คือเรามีสองสาขาที่เซียร์รังสิตนะคะ แล้วก็ที่พัทยานะคะ ถ้าเป็น เอฟ ซี นะคะ วันนี้เรามาแจกโปรโมชั่นให้กับอ่าสุขสันต์วันเกิดพี่ยานะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ยาเป็นคน เลือกราคาเองเลยให้ เอฟ ซี ค่ะ
ก็คือคนไหนที่ติดตามพี่ยาอยู่แล้วก็ไปหาอาจารย์นกนะเขาลดให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็เอมมี่อมรวันเนี่ยก็สักกับเขาเนาะ สักแล้วชีวิตดีเหมือนจักรบุ๋มอะตอนแรกชีวิตแย่ใช่ไหมพออาจารย์นกไปสักคิ้วให้ปังเลย
คิ้วกูไม่มีต้อม
กลายเป็นคนดีเฉย กระแสลามากลายเป็นกระแสลาม่าดีเฉยเลยใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ใครเชื่อก็รวยก่อน เหมือนพี่ยาเนี่ยพอสักได้สักสองสามวันนะมีรายการติดต่อมาประมาณสิบรายการ แต่พี่ยาไม่รับ เพราะว่าพี่ยาเหนื่อยเนาะ ไป เอามาของขวัญวันวันเกิดพี่ยาก็คือดอกไม้ พี่ยาชอบดอกกุหลาบก็รู้ เบอร์โทรอะไรนะเขาจดที่เบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่ห้าห้าหนึ่งเก้าศูนย์นะคะ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่ห้าห้าหนึ่งเก้าศูนย์ พิมพ์ไปเลยนะคะ อาจารย์นกนะคะ จะขึ้นทุกช่องทางนะคะ ขอให้พี่ยาสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็น เอฟ ซี ของคุณทั่วโลกแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
แถวยาวช่วยช่วยแจกที่ทุกแจกเลย พอไปแจกเท่าที่ที่ทุกอยากแจก ก็คือคนชากังราวประเดิมน้ำพริกอันนี้ยังไม่มีขายนะในเนี้ย ในโรงงานยังไม่มีขายเพิ่งจะคิดสูตรได้เมื่อวาน น้ำพริกเผาปลาช่อนวันนี้ใครได้กินรับรองปังแน่นอนเพราะมันอร่อยมาก อร่อยมากพี่ตุ๊กชิมแล้ว อันนี้คนชากังราวประเดิม ขายได้พันล้านแน่ แจกเลยพี่ตุ๊กแจกเลย แจกเลยแจกเลยไปต่อคิวด้วยนะคิวไปอยู่ร้านนู้นแล้วไปอยู่ร้านจอดรถแล้วคิวอ่ะ คิวยาวไปถึงนู่นแล้วนะ คิวยาวไปถึงร้านจอเบเกอรี่แล้ว ต่อคิวด้วยนะต่อคิว ตุ๊กแจกกันเหนื่อย พี่ตุ๊กบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ยังไม่เหนื่อยเท่าแจกน้ำพริก อันนี้คนชากังราวนะฝากช่องด้วยนะ คนไหนรักพี่ญานะไปติดตามช่องคนชากังราวด้วยนะ ต่อแถวด้วยต่อแถว อย่าช่วยแจก อร่อยอร่อย อร่อยมากนี่หนูแสดงมาไปอีกอย่างนึงเนี่ย แสดงมาอีกอย่าง